ฮัลโหล YouTube สบายดีหมู่เพื่อน ชาวยูทูบเบอร์ มื้อนี้ข้อยสิมาสอนเกี่ยวกับการ Trade อยู่ Binance เนาะจะเอิ้นว่าสอนแล้วกัน เอิ้นว่าแนะนำแล้วกันเพราะว่าข้อยก็มือใหม่คือกันนะบ่แม่นว่า expert อาดลาดมาแต่ไสเนาะ เนาะนี่ๆๆแอป Binance นี่เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องโหลดแอป Binance นี่มาก่อนแล้วก็ตั้ง บัญชีบัญชีให้เรียบร้อยเนาะอันนั้นบ่เว้าซะบ่เว้าถึงแล้วก็ โอนเงินเข้ามาไว้ใน spot ก่อนเนาะ spot ของ Binance นี่นะ เพื่อเราจะแล้ว อ่าแปลงเป็นเงิน ยู เอส ดี ที นี่ก่อนเนาะนี่ ตอนนี้ข้อยมีอยู่ หกสิบ หกสิบเก้า ยู เอส ดี ที เนาะ หรืออยู่หรือมีอยู่ประมาณ หกสิบแปดจุดเก้าแปด ดอลลาร์เนาะ เพื่อจะทำการ Trade นะเราก็มาเลือกแถบอยู่ลุ่มนี่เนาะ แต่ข้อยจะเว้าเรื่องอ่ามันจะมี Trade มีหลายแบบเนาะมันมีแบบ spot แบบ future แบบ มันหยังก็ว่ากันไปแต่ว่าเราสิมาเว้าเรื่อง Trade แบบ spot เนาะ เนี่ยเรามาเบิ่งอยู่แถบเมนูอยู่ลุ่มนี่เนาะ มันจะมี home มี market มี Trade มี future เนาะ แล้วก็มี wallet เรามาเลือก market นี่เนาะสิเราจะ Trade เอาสิ Trade เงินหยังเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเลือกเอาเงินตัวนี้ก่อนเนาะ บี เอ็น บี บ่หยังก็ว่าไปแต่ เฮาเฮาเฮาเปลี่ยนเป็นเงิน ยู เอส ดี เลยเด้เนาะอ่าแต่สกุลเงินยอดฮิตเนาะ เอาตัวนี้แล้วกัน เราจะมา Trade ซื้อขายเงิน Bitcoin แล้วกันเนาะ บี ที บี ที ซี เนาะเนาะเงินยอดฮิต นะ เราที่มาซื้อขายหรือมา Trade อ่าเงิน Bitcoin แล้วกันเนาะ ในที่นี้เนาะจะให้เข้าใจเนาะสำหรับมือใหม่เขาก็เข้าใจตามความเข้าใจกันเนาะเนี่ย บี ที ซี ก็หรือ Bitcoin เนาะ อ่าทับ ยู เอส ดี ที เงินที่เรามีเนาะหมายความว่าหนึ่ง Bitcoin นี่ มีมูลค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดหกหนึ่งสาม เนาะที่มันเลขมันเต้นขึ้นเต้นลงอยู่นี่นะพวกเจ้า เนาะ เอาเอาเอาเข้าใจทำนี้ก่อนเนาะหนึ่ง Bitcoin เนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดหกสอง ยู เอส ดี ที เนาะ หรือเท่ากับ ยี่สิบจุดหกหนึ่งแปด ดอลลาร์ เนาะ สองหมื่น แล้วเนาะบ่แม่นยี่สิบจุดเลยเว้ย สองหมื่น หกร้อยสิบห้า ดอลลาร์เนาะเอากดเข้าไป แล้วก็จะมาสังเกตเนาะสังเกตกราฟนี่เนาะแท่งเทียนนี่เนาะแต่บางคนมันจะเป็นเส้นแบบนี้ เนาะบ่ถนัดเบิ่งมันเป็นเส้นแบบนี้ก็ มากดใส่สิบห้านาทีนี้เนี่ยมันจะเป็นแท่งเทียนเป็นไส้เทียนขึ้นมาเนาะแล้วแต่ มา มากดหนึ่งชั่วโมงบ่สี่ชั่วโมงบ่หนึ่งมื้อบ่ หรือจะหลายอยู่หั่นเราก็กดเข้ามา more นี่เนาะ หนึ่งมันจะมีหนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีสามสิบนาที สองชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมง สามมื้อหนึ่งอาทิตย์แล้วก็จนฮอดหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนที่ผ่านมา มันจะเห็นได้เห็น เห็นเห็นภาพเลย เนาะหนึ่งเดือนที่ผ่านมา สามารถย่อแล้วก็ขยายได้ เอาแล้วแต่ผู้ถนัดเนาะขอเอาสี่ชั่วโมงแล้วกันหรือว่าหนึ่งชั่วโมงเอาสิบห้านาทีแล้วกันเนาะ อ่า สมมุติว่าข้อยเบิ่ง ข้อยก็มือใหม่คือกันเด้อ บอกตรงบ่เดาสุ่มข้อยก็เนาะ เบิ่งบ่ออกดอก เบิ่งกราฟเนาะ บ่แม่น expert อาดลาดคือว่าแหละเนาะ นี่นี่ข้อยเบิ่งนี่มันต้องขึ้น มันสิขึ้นเนี่ย มันเป็นแท่งเขียวๆนี่โอ้ ขึ้นหลายเด้อเว้ยเนาะ ข้อยสิกดคำสั่งซื้อเข้าไปเลย ข้อยซื้อซื้อข้อยซื้อราคาตลาดเนาะ มันจะมี limit เนาะ limit ก็คือตลาดราคาตลาดแหละ แต่ว่า limit เฮามักตัวเลขส่ำใดเนาะ หรือเฮาสิซื้อประมาณนี้เนาะ ยี่สิบจุดหก แปดเจ็ดจุดเก้าเก้านี่เนาะ แต่ข้อยเอาราคาตลาดแล้วก็ราคาตลาดก็คือราคามันจะแล่นขึ้นแล่นลงนี่แหละ แล้วเฮาสิซื้อจักอ่าจัก Bitcoin เนาะจักเหรียญเนาะ เฮาก็มากดเอาอยู่โลดนี่ เงินเฮามีเฮากด ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ ห้าเปอร์เซ็นต์มันก็เหรียญขึ้นตามนั้นน่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ข้อยซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์โลดข้อยซื้อเบิดในเงินที่เฮามีเนาะข้อยจะกดซื้อเลยเนาะโอเคคำสั่งซื้อกดคำสั่งซื้อแล้ว มันจะขึ้นว่า success หรือว่าสำเร็จเนาะ buy อ่า buy เหรียญอ่าเหรียญ Bitcoin นะ บี ที ซี นี่เนาะแล้วบัดนี้เฮาไปเบิ่งอยู่ไสบัดนี้ถ้าเราซื้อคำสั่งซื้อแล้วเฮาเบิ่งอยู่ open order order นะมันจะเป็นศูนย์เนาะบ่เห็นแต่เฮามาเบิ่งอยู่นี้เนาะเฮามาเบิ่งอยู่ order history เฮานี้เนาะนี่อยู่นี่เนาะมันอยู่นี่นี่คำสั่งที่เฮาซื้อเนี่ยเฮาซื้ออยู่ที่ราคา ยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์จุดแปดสี่ เฮาต้องจดไว้และจื้อไว้เนาะแล้วก็ถ้าถ้าให้มันขึ้นขึ้นให้มันได้ยี่สิบเอ็ดแห่งดี หรือว่ายี่สิบแปด ยี่สิบจุดอ่าเก้าหรือสิบก็แห่งดีเนาะยี่สิบเอ็ดก็แห่งดีเนาะเฮาจะได้กำไร ถ้าเฮาได้ต่ำกว่ายี่สิบ ยี่สิบศูนย์เจ็ดนี่ถือว่าเฮาขาดทุนแหละ หรือว่าได้ซ้ำกันหรือเฮาก็ขาดทุนเลยเพราะเฮาเสียค่าธรรมเนียมนี่เนาะหรือว่าง่ายๆให้มันได้สูงกว่าเลขเลขยี่สิบนี่นะยี่สิบ สองศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์จุดแปดเก้านี่นะเนาะกลับไปกลับออกไปเนี่ยเฮาก็ได้มานั่งพออ้าวลงซ้ำเห็นบ่เนี่ยเฮาตอนเฮาซื้อยี่สิบเจ็ดมันแฮงลงนี่แสดงนี่เฮาขาดทุนแล้วนี่อันนี้มันติดลบอยู่ หนึ่งจุดสามเอ็ดเปอร์เซ็นต์สินะทางเทิงนี่เนาะตัวเลขแดงๆนี่นะแต่ก็เฮาเฮ็ดได้อย่างเดียวก็คือถ้าเนาะหรือเฮาสิกดคำสั่งขายไว้ขายขายก็ตามราคาตลาดที่เฮาที่มันสูงกว่ายี่สิบนี่แหละเนาะพอสิเข้าใจบ่มันเฮาขายขายเฮาสิขายออกจากเหรียญ Bitcoin ก็ขายออกเบิดคือตอนเฮาซื้อเบิดนั่นแหละแต่จะเฝ้ากดขายได้เฮาพันได้เด้เนาะเฮ้ยมันขึ้นเจ็ดแล้ววะนี่เลื่อนลงหรือวะเฮ้ยเบิ่งเดี๋ยวกลับไปเบิ่งก่อนแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อใส่คำสั่งซื้อเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดศูนย์สี่เออยังบ่ได้หามือห้ากับเจ็ดมันต้องขึ้นเป็นแปดหรือเก้าเนาะยี่สิบเก้า หรือ สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ดนะว่าความหมายซะ ยี่สิบเอ็ดนี่นะเฮาจึงได้กำไรแล้วเฮาจึงขายออกนั่นนั่นคือกำไรขาดทุนเนาะอันนี้มีวิธีการเบิ่งแบบบ้านๆง่ายๆของข่อยเลยเนาะ สำหรับท่านที่เป็น expert อาจลาดที่ว่าเข้าใจดีกับเกี่ยวกับการซื้อขายหรือการเทรดเงิน Bitcoin เนี่ยอยู่ในแอป Binance เนี่ยนะก็ สามารถคอมเมนต์ ข้างล่างนี้ได้เนาะข้างล่าง ใต้คลิปได้เนาะมาบอกมามาแนะนำมาแลกเปลี่ยนบทบทเรียนกันได้เนาะ บ่ว่ากันเนาะอันนี้ข่อยก็มือใหม่ว่าบอกกันเบิดสามารถแนะนำกันดีกว่าบ่จะ อย่าใช้คำว่าสอนเลยเพราะข่อยก็บ่ได้เก่งดอกศึกษาเรียนรู้ไปนำกัน อ่าเออมันขึ้นแล้วตอนนี้เนาะขึ้นแล้วตอนนี้ แต่ก็ยังติดลบอยู่นี่ติดลบ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเฮายังติดลบอยู่ได้สมมุติเราไปกด อ่าขายปุ๊บนี่ เฮาลุกทุนเลยได้นี่ เฮาจะบ่ได้ทุนได้เฮาลุกทุนเลยได้นี่ เนาะแต่ถ้าหมอนี่มันขึ้นมาเป็น มันบ่เป็นติดลบนะมันจะเป็นอันนี้เฮาเฮาจะได้กำไร เนาะ โอเคสิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือถ่านะกดออกไปแล้วก็ไปเฮ็ดเอาอื่นอันอื่นไปเล่น Facebook Facebook ไปเล่น YouTube YouTube เฮาเนาะถ่าแล้วโดนคำว่าจอบบางทีนึงโดนคำว่าจอบทีนึงถ้าตัวเลขมันสูงกว่าเวลาเฮา เฮากดซื้อนะก็ถือว่าเฮาได้กำไรเนาะแต่ข้อเสียของการ Trade อยู่ Binance นี่เนาะ มันดนข่อยว่ามันดนใช้เวลาดน เนาะเห็นบ่ตัวเลขส่วนมันสิขึ้นนะนะ แล้วก็แล่นขึ้นแล่นลงลงหันไวโพดเนาะ แล้วก็ในทางกลับกันเวลาเฮาขายออกเนาะเฮาจะขายอันอ่า อ่า เฮิ่นหยัง ขายแพงๆแล้วเฮาสิไปซื้อถูกๆหั้นนะ ผัดแห้งผัดแห้ง ขึ้นไปไปในทิศทางตรงกันข้ามแต่กราฟหั้นนะ ข่อยสั่งอันนี้แหละแล้วก็ดนแล้วก็ได้น้อยอีก ได้น้อยมันบ่คือได้หลายคือเฮาไป Trade อยู่ Forex เนาะแต่ Trade อยู่ Forex เขาก็ถือโบรกเกอร์หัวแบนโกงมาแล้วเนาะก็เลยแบบ ยาแม่มันเถอะ ข่อยเรื่อง Trade อยู่อัน Forex มันบุดเดียวได้ใช้เวลาแค่สิบห้านาทียี่สิบนาทีก็แล้วแหละ ได้กำไรเทื่อหนึ่งก็เป็นสามสิบปลายดอลลาร์สี่สิบปลายดอลลาร์สินะ มันเลยเป็นตาขึ้นใจนะอันนี้โอ้ยสุดสิได้เหรียญหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย บักดนดนกราฟกับ ลงง่ายเนาะสมมุติเฮาซื้อเฮาสิซื้อถือขายแพงอะนะ ลงง่ายขึ้นยาก อันนี้เฮาเฮามาซื้อขายนี่นะ ปัจจุบันเฮาเฮาขายมันก็ขึ้นขายมาอีก ขึ้นยากลงง่าย มันปีนกันนะแล้วก็ใช้เวลาโดนนี่เอามาเบิ่งนำกันเนาะสมมุติว่ากำไรขาดทุนเนี่ยนะจึงเบิ่งเบิ่งนำกันพุ่นน่ะแฮงลงแฮงลงบัดนี้ แทนที่สิขึ้น กันแหละข่อยสั่งอันนี้แหละ ที่เหลือก็ได้แต่รอถาเนาะ ได้แต่รอถา ให้มันขึ้นเป็นสองแปดผู้แห่งดีเนาะ พอเฮาซื้อก็สองศูนย์เจ็ดเด้ หรือมันขึ้นฮอดยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองแห่งดีแต่มันคือสิยากข้อยเคยข้อยเคยถ่าแหละ ถ่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ยังบ่ขึ้นฮอดพุ่น เนาะสิเฮาไปนั่งถ่าเบิดมื้อให้มันได้กำไรนี่โอ้โหมันก็ตายติบ่เนาะ ข้อยเคย Trade Forex แล้วมันได้สิบห้า ยี่สิบนาทีสินะมันได้โลดนะ อันนี้โอ้มันใช้ได้ใช้เวลาต้องต้องใจเย็นๆอดทน ขึ้นก็ขึ้นน้อยๆกำไรน้อยๆมิ่นๆสินะ มันบ่เป็นตาม่วนตาเปิบใจ เป็นตาท้อ เบิ่งแหน่แล่นขึ้นบ่ได้ก็แล่นลงแหละได้กำไรก็กำไรน้อยๆหั้นนะบ่แม่นสิกำไรหลายนะอันนี้เงินเงินอยู่นี่ข้อยก็บ่ได้หลายเด้ข้อยลงอยู่นี่ก็มีแต่เท่าใดหกสิบปลายดอลลาร์บ่ฮอดร้อยดอลลาร์นะข้อยก็อยากลงหลายอยู่แต่เบิ่งกำไรมันแล้วบ่ได้บ่หลายมันก็เลยบ่อยากเฮ็ดเนาะแต่เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งเลยบ่ตัวอย่างนะราคา market เนาะเฮาเลือก market นี่ราคาที่มันแล่นอยู่เด้อสมมุติเฮาเลือก limit เนาะเฮาสามารถเลือกได้สอง limit ก็คือตัวเลขที่เฮาพอใจที่เฮามันได้กำไรแล้วเนาะเห็นว่าคืออยู่นี่สองเจ็ดหนึ่งสี่แม่นบ่แต่ก็ยังบ่ได้กำไรอยู่ดีแหละสองเจ็ดมันต้องสอง ซาวซาวสองศูนย์เก้าหยังขึ้นไปหรือสองหนึ่งเก้าสินะเฮาจึงได้กำไรแต่ว่าข้อยมักเลือกเป็นราคา market แล้วกันเวลามันแล่นมันแล่นขึ้นสูงๆเนี่ยเฮาก็ซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โลดซื้อบ่แม่นขายออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โลดนี่ก็กดขายก็ถือว่าเราได้กำไรแต่นี่ยังบ่ได้อยู่ค่อยเบิ่งยังเป็นเลขขึ้นน้อยๆเดียวนะปลายมันน่ะนะพอดีแต่ทรมานจิตใจเนาะโอเคหลังจากนั้นก็ได้แต่หาเท่านั้นแหละเนาะที่เหลือก็มีแต่ปรากฏคำว่า sell บี ที ซี เลยคือขาย Bitcoin ออกแล้วก็แล้วพุ่นน่ะแฮงลงเห็นบ่แฮงเป็นสอง สองศูนย์หกเก้านี่ลุบแล้วนั่นนี่ลุบทึนแล้วนั่นนี่นะก็สั่งนั่นนี่แหละลงเนี่ยลงบากไว้ๆมันขึ้นขึ้นซ่าซ่าขึ้นน้อยเดียวเนาะมันจักแนวใดนะมันลิ้นอันบ่เป็นตาม่วนนะบ่เป็นตาคักนะพี่น้องมันเคยลิ้นแบบอันน่ะ forex Trade เงินน่ะนะ Trade สกุลเงินตราต่างประเทศแล้วมันลิ้นนั่นเหรียญ Bitcoin น่ะมันจักเป็นแนวใดพุ่นน่ะลงมันลงลงฮวบๆพุ่นน่ะมันขึ้นขึ้นน้อยเดียวข้อยเบื่ออย่างเดียวนะลิ้นอันนี้นะอ่ะรอถ่านะมันขึ้นเจ็ดแปดเก้าเก้าแล้วเนาะคำซาวซาวจุดแปดแล้วก็สิกด sell รถเนี่ยเนาะถ่าอยู่ตรงนี้ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงโอ้เสียอารมณ์ไปแปดนะแม่แอะขึ้นแล้วก็ลงไปเอาเลยซะบ่เนี่ยเนาะแปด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 ให้คนให้ดูสิแหละใจสิขาดตายแปดแปดแปดเออแปดเลยเดี๋ยวกดขายเรียบร้อย <laughs> นั่นแหละเฮามาเบิ่งเนาะเฮามาเบิ่งว่าเฮามาเบิ่งอยู่ wallet เฮาเนาะเฮาสิได้กำไรเท่าใดเฮามาเบิ่ง history เนาะโอ้เดี๋ยวๆๆเอาตื่นเต้นแฮงข้อยก็ดิปัญญาอ่อนแท้ๆโอ้ยเข้ามาได้หลายตายละฟ้าวเด้อพี่น้อง แต่มาเบิ่งอยู่ประวัติเฮาก่อนเนาะ นะเดี๋ยวเราจะมาสังเกตอยู่บัดนี้ เฮาได้กำไรขาดทุนเนาะ ตอนข่อยซื้อเนาะดวงนี้เบิ่งอยู่ทั้งสองแถวทั้งเทิงสุดนี่ก่อนเด้อ นี่นะ ตอนข่อยซื้อตามราคาตลาดนี่ buy เนาะ อยู่ที่อยู่ที่ ซาวเจ็ดศูนย์สี่จุดแปดเก้าเนาะเวลาข่อยขายนี่เนาะข่อยขายออกนี่เด้อเลขเทิงๆนี่เด้อ ซาว ซาวแปดศูนย์สามจุดศูนย์สี่เนี่ยเด็กข่อยก็จะได้กำไรแหละแบบนี้กำไรก็บ่ได้หลายหรอกพี่น้องบ่ได้หลายก็บวกลบกันก็ได้แต่ จุดปลายเนาะนี่มาเบิ่งมาแล้วมาเบิ่งอยู่ wallet ข่อยเนาะ แต่กี้ข่อยมีอยู่หกสิบเก้าจุดเท่าไหร่ สามสิบปลายแล้วก็ขึ้นเป็นหกสิบเก้าจุด หกศูนย์เท่านั้นแหละขึ้นมาน่ะกำไรบ่ได้หลายเด้อพี่น้อง เนาะเด้ๆตอนแรกข่อยมีอยู่หกสิบเก้าจุดสามสิบห้าบ่ แล้วก็ขึ้นมาเป็นหกสิบเนาะมันมันบ่ได้กำไรหลายนะมันกำไรน้อยๆมันมันละบ่เห็นเป็น กำไรใหญ่เฮาแบบชื่นอกชื่นใจเป็นตาใจขึ้นนะพี่น้อง เราจะ Trade อีกก็ได้แต่มันคักบนเดียวว่า Trade นี่ผู้นำขึ้นเลขแปดขึ้นฮอดแปดล่ะ เฮาสิ Trade อีกก็ได้ Trade จักเทื่อก็ได้แล้วแต่เฮาเนี่ยเฮาเบิ่งสมมุติเฮาเบิ่งกราฟนี่เนาะ เฮาคือเบิ่งเนี่ยโอ้มันสิขึ้นไปเรื่อยๆนี่นี่ นี่นะพี่น้อง นะ นี่นะ เบิ่งกราฟนี่นะ
บนสังคมออนไลน์นะคะหลายคนที่คุ้นเคยกับการอ่านโพสต์
เทรดอีกบ่นี่เนาะ
แสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติเลย แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่ระวัง เราอาจจะตกเป็นเหยื่อภัยไซเบอร์ได้นะคะช่วงก่อนแชร์วัคซีนไซเบอร์ขอนำเสนอ
ซื้ออีกบ่เว้ย
เจ็ด วิธีลดคอมเมนต์
เอาลงแล้วบัดนี้ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
นะคะก่อนจะโดนสวมรอยติดตามกับคุณธีรพลอนุตรโสตจากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ
ลงแล้ว
ความปลอดภัยไซเบอร์ที่อ่อนแอลดความเสี่ยงต่อการถูกโจม
นี่นี่แหละมันได้ก็ได้บ่หลายนะพี่น้องได้พอแต่ สิว่าได้ได้ได้พอแต่คันๆไปปลายมันมันบ่บ่สะอยากสะเอือกปานใดข่อยน่ะเมื่อย เซาลิ้นซะหรือว่าทุนเฮาน้อยโพดบ่ ต้องได้เอาเงินใส่หลายๆบ่ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย